สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้องวันนี้ก็มาพบเพาะกับบ่าวเบนพี่น้องช่องบ่าวเบน วันนี้ก็มา กินข้าวสามัคคีอยู่เพื่อนบ่าวใจอีกพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าเจ้าเจ้าบ่าวใจเฮ็ดกินหยังเนาะพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่ง
พี่น้องอัน ต้มหอยข้างหรือว่าลวกหอยข้างพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
กลับมาเบิกมาซุ่มน้ำกันพี่น้อง
ให้มาเข้ามาเบิ่งมาชมกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวใจไปซื้อมาจากไสนี่เนาะ
ปักซองพี่น้องไปปักซองมาเนี่ย
โอ้ไปซื้ออยู่ปากซองพี่น้องปากซองมีขายพี่น้อง
อืม ว่าสิ
อันอันหอยได้บ่มีบ่
ฮะ
หอยที่เราคือเราซื้อมาแต่เซโนมื้อนั่นนะ
หอยอันหอยอัน
เออหอยนางรม
หอยนางรมนะบ่มี
แม่น
หาบ่มีแถวนี้แถวนี้หายาก
เออบ่มีเนาะแม่นแม่น
ต้องลองอยู่เทิง ทุกเรื่อง
ตัวนี้ เออสุกแล้วตัวนี้ลวกแล้วเลยพี่น้อง พอแล้วบัดมาแต่บ้านบ่แล้วเขาสิซื้อมาฝากอีก
อืม
หอยนางรม มาเฮ็ดกินแบบคักๆโลด
มันเป็นสุดแล้วได้เรื่องครับไปสุดเลย
เออมันบ่ส่วนหลายเขาบ่เฮ็ดเป็นสุดนะ
แม่นเขาแยกขาย
แม่นแม่น อืมมีแต่หมักหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
อืมหอยข้างนี่มัน
มาแต่เวียดนามเด้อพี่น้องหอยคาง
อืม สุกแล้วพี่น้อง
สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มันยังคือเอาออก เบิดเกลือเป็นนวดแล้วคือ
อันนี้เป็นซี้นปลาข่อเนาะพี่น้องหรือว่าซี้นปลาช่อนพี่น้อง ก็สิได้ปิ้งให้แม่ใหญ่เงิงพี่น้องเอ้ย
เด้อ ป้ามันเย็น
สิปิ้งให้แม่ใหญ่เงิง
เขาอยากต่อกันนี่
ที่เรียบร้อย
น้ำจิ้มตัวใดน้ำจิ้ม
นี่
<laughs> น้ำจิ้ม ผิดทิผิดผิดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องน้ำจิ้ม <laughs> ไปเอาของแม่น้องอาเตะมาพี่น้องเอ้ย
เป็นว่าได้เรื่องเลย
โดย
ไอ้
เอามาเพิ่นก็บ่ว่าดอกพี่น้องเพราะว่าคนเคยอยู่เคยกินนำกันพี่น้องคนเคยได้อาศัยไผเพิ่งกันก็ว่าแม่นพี่น้อง
แมน เป็นลักลอยมา
เอามาเพิ่นก็บ่ดอก
บ่แม่นว่าลักลอยดอกบ่มีคนอยู่เรือนก็เลยมาเลยพี่น้องมาเลย
แม่นพี่น้อง
เออหน้ากับบ่เห็นหน่อยเบิ่ง
เอาเลยแล้วเนาะ
เอาเลยไหล เจ้าของก็จะเสียไปซ้ายผัว
อืม อืม คือสิโตใหญ่ขนาดนั้นบ่แม่นสองโตโลบ่นี่
โตเออแม่นแม่นท้องโตโลลุง้
โอ
ไอ้อันนี้
โลตัวใดก็คืออยู่ตลาดแถวปากซองเรานี่
หกสิบ
โอ้ขายอยู่ซะ แถวเซโนนี่แปดสิบพู้นเดะถาม
เรือแล้ว
หลังจากนั้นบ่าวใจก็สิเตรียมเอาไปย่างพี่น้อง
ไม่หีบเก่านั่น
ย่างใส่ไม้หีบมาต่อวะ
แม่งใช้ไม่หีบ
แม่นไม้หีบแล้วดีที่สุดเหล็กย่างมันจะเกิดสนิมพี่น้อง
เพราะว่า อืมมัน
อันนี้บ่าวเบนก็บ่อยากแนะนำปานใด
มันสิบ่แซ่บ อันเราปิ้งปลานี่มันสิบ่แซ่บมันบ่อยากให้ไม่หีบพี่น้อง
แม่น โอ้ยถ่านก็แดงจึ่งครึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ่านมัน กล้าคักอีหลีนะถ่านเนาะ
ทาง จักชื่อน้ำไผวะลืม
อืม ก็ขอขอบคุณคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเบนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่าวใจ
แม่พี่น้องเพราะ อาจจะบ่เฮิงดอกข้าวเดียวจะสุก
แม่น
ไปแห้งเลย ไปเบิ่งเด้อ หากินข้าวนำ ปิ้งพอดีปิ้งหมูสุกพอดีลุง อืม
โดยโดย
เป็นระยะพอดีลวกปิ้งหมูสุก
บางเอฟซีบางคนก็สิบ่ฮู้เนาะว่าบ่เบนกับบ่ใจไปไปจั่งใดมาแบบใดเนาะพี่น้องซึ่งบ่ใจเป็นเป็นหลานเขยก็บ่แม่นพี่น้อง เป็นลูกของอัน อ้ายเพราะว่าเขาเกิดก่อนเนาะ พี่น้องซึ่งว่าแม่ยายเงิงก็เป็นอาของบ่เบนคือกันนั่นแหละพี่น้อง ซึ่ง บ่เบนสิเอิ้นอา เอิ้นเอิ้นยายเขียวก็เอิ้น อาพี่น้องยายเงิงก็เอิ้นอาเพราะว่าบ่เบนเป็นลูกของผู้ใหญ่ของทางเพิ่นเนาะพี่น้องทั้งทั้งโคตรทั้งเหงาเลยพี่น้องเอ้ย อืมไปหาไปเบิ่งชมนำกันนะพี่น้องมา สิเป็นแนวใดพี่น้องมาเบิ่งเนาะ อ๋อขั้นวิธีปิ้งปลาพี่น้อง ให้ปิ้งใส่เหล็กย่างมันสิบ่แซ่บเนาะพี่น้องถ้าว่าใส่เหล็กย่างนะ เดี๋ยวถ้ารับชมไปอีกพี่น้อง บ่เป็นสิถ่ายไปเป็นระยะให้พี่น้องเบิ่ง ผมอีกพี่น้อง
ตอนนี้หมูพี่น้อง
ตอนนี้เบาใจกำลังสิมักหมูปิ้งให้พ่อใหญ่พามพี่น้องเอ้ย
ตั้งพามทั้ง
ทั้ง <laughs> ทั้งพามทั้งบ่แม่นพามก็กินนำกันเบิดเลยพี่น้อง
<laughs>
เจ้าพ่อเอาผู้บ่พามบ่ได้กินบ่บ่สิวะ
กินคือกัน
กินนำคือกันพี่น้อง
แต่พอดีแหละพอดีเรามาพอดีเนาะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
ปิ้งสุกพอดีแต่งผ้าขาวกินพร้อมกันพี่น้อง
เออ รถรถเสียงรถมันกำลังมาพอดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
สาวตุ้ยก็ไปเวียกบ่ทันได้มาพี่น้อง
เพราะว่า ที่เฮาว่าสิบ่ปิ้ง มันมีแต่อย่างเดียวก็เลยต้องปิ้งก็เลยต้องตัด
มักใส่แต่เกลือกับแป้งนัวน่ะบ่นี่
แม่น
โอ้บ่ได้ใส่ซอสซีอิ๊วเนาะ
บ่ เราบ่มัก
เออมักใส่แต่เกลือแบบธรรมชาติเลยใส่เกลือผงนัว ผงนัวพี่น้อง
ปกติสิทุบปลากระเทียมใส่แต่มื้อนี้บ่ได้ทุบ
เออ ทำบ่ถูกบ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยัง
เป็นหยังจังบ่ได้ทุบ
นี่ก็หันมาทางปิ้งปลาพี่น้อง โอ้ มือหนึ่งไปจับของมือหนึ่งไปจับไม้หีบเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ขอโทษขออภัยพี่น้องที่ถ่ายเป็นการเคลื่อนไหวก็ได้ขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้บ่าวเบนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีกำลังใจก็เหงาหงอยกันได้บ่าวเบนก็บ่มี บ่ได้ตอบ เม้นตอบคอมเมนต์ของอัน เอฟ ซี ก็ได้ เมื่อคืนก็นอนถ่าต่อ เอฟ ซี ก็จนตีหนึ่งตีสองอยู่ได้รับพี่น้อง
มันไปแย่งกันนะบ่
บ่ได้ไปเยื้อง แต่เก่ายังไปเยื้องกับเบาใจพี่น้อง ไปเยื้องกับไปเยื้องกับปอมไปการกับปอมมันก็ได้กับปอมสองโตพี่น้องเอ้ย จนบ่พอกิน
โอ้หลาย
<laughs> บ้านเมืองก็ไปได้พี่น้องบ่เป็นก็เบาใจไปบ่พออีซ่ามื้อน่ะ
ปลาปลอมก็ยังยั่งอยู่เลย
บ่
อืม ยังยั่งบ่ทันได้กินจ้ะ
อืม
ยังยั่งบ่ทันได้กิน
ไผ่กระแดงจึงครึ่งนี่พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวครับหับส้มไปอีกพี่น้อง สิถ่ายไปเลยใหญ่พอเป็นพี่น้องได้เบิ่ง ได้ส้มกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ จากนั้นก็พ่อใหญ่พามเพิ่นมาแต่ เฮ็ดเวียกพุ่นเลยพี่น้อง
มาจะเห็ดผักสบายดีพี่น้อง
เจ้าสำบายดียามมื้อแลง อืมได้ใบยังอ่ะ
ใบดอน
โอ้
พระเจ้าฝากมาสวยพระเจ้าผ้าไปฝาก
โดยโดยโดยโอ้ยขอบบุญขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อง
อืม
ที่มีน้ำใจใส่ศรัทธามาสร้างว่าอาหาม
เออ เลย
หลังจากนั้นก็มาพบกับโพกับปิ้งหมูเลยพี่น้องปิ้งหมูแบบเป็นพิธีแบบง่ายๆได้พี่น้องได้ผู้ใดจะเฮ็ดเฮ็ดกินได้ได้พี่น้อง เอฟ ซี คนใดก็ เอาตามสูตรบ่าวเบนบ่าวใจเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องใส่ไม้หีบไม้ไผ่แบบบ้านๆพี่น้อง มักกับมักเกลือพี่น้องกับผงชูรสพี่น้องเอ้ย
แม่งก็ยัง
ยุแล้วลงไปอาบน้ำ
อ่ะเดี๋ยวไปตามเบิ่งรับชมไปอีกพี่น้อง หลังจากนั้นก็บ่าวใจเพิ่นมาเฮ็ดแจ่วเนาะพี่น้อง
เฮ้ย อุ้ยขอโทษขออภัยแล้วพี่
<laughs> แจ่วพริกผง เขาจะเฮ็ดกินกันยังตัวนี้ฮะ
ผมฟ้องไปเลย กับอันนั้นเลย
บอกพี่บอกน้องมาเด้อโอ้ปิ้งปิ้งปลากับปิ้งหมูเนาะพี่น้องเนาะ
กับ ปิ้งหมูปิ้งหมู ปิ้งหมูปิ้งปลานะของยังยัง
อืมอืม ใส่ผงชูรสเข้าไปพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บหน่อยพี่น้องบ่ใส่บ่แซ่บพอดีพี่น้อง
อาจารย์ ขาด ขาดบ่ได้ตัวนี้
มันเป็น ที่ขายบ่ได้
นี่
ประจำของคนทุกครัวเรือนนะพี่น้องเนาะ ผู้บ่กินก็มีพี่น้องแต่ว่า ผู้กินหลายๆกว่าพี่น้อง
ใส่เข้าไปเข้ม
ความเมื่อยลายผักแค่ก่อนแรงนะ
อืม คืออยู่บ่อยากไปหา ย่างน้ำลานเลยเนาะ
เออทุกร้านยังดุครับ
<laughs>
ไปเว้ยไปลงเว้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งว่า ว่าสิพักผ่อนก็พักโลด คันเอาไปได้เฮาไม่กินอยู่ดอก เห็นบ่ได้หลายมื้อนะยังไม่ <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
น่าจะคิดเรื่องเข้าขักเลย
โอ้ยสิปิ้ง ใส่น้ำปลาร้า
ๆอืม
น้ำปลาร้าก็บ่มีฮอดแม่พี่น้องน้ำปลาร้าแม่ใหญ่เงิงพี่น้องเอ้ย
มัน ตู้ว่าลาตุน
ยี่ห้อยี่ห้อดีเด่น
มีเห็นผู้เดียว
ยี่ห้อแม่ใหญ่เงิงพี่น้องเพราะว่าแม่แม่ใหญ่เงิงเป็นคนเฮ็ดเนาะพี่น้อง
บ่
มาซอยใบหอมบัวใส่พี่น้อง
เออแม่เจ้าแล้วมอง
ธรรมชาติเลยพี่น้อง
ธรรมชาติเลย
ยังก็ได้บุญคือกัน
จากคันน้ององค์เบาใจเองพี่น้อง
อืม
เอาไปยังไงแล้วยังมาให้ฝากเจ้าเนาะ
เพิ่นหดมื้อแลงมื้อเช้าหดมื้อเช้ามื้อแลงได้ผักหอมเพิ่นพี่น้อง
อืม แม่ต้องจะถามว่าไหมบ่
ซอยไว้ตอนใหญ่ไปเลย
เออว่า
ชื่อน้ำย่อมน้ำเงินว่าสินี่น้ำ
<laughs>
อืมน้ำซีเด้อว่ะ
ค่ำ นี่น้ำค่ำนี่ว่าสิ
อืม อ่าตอนใหญ่เป็นชมชื่อ
ใจเกตยังว่ะ
เออกระลุ่นไปไว้เข้าไปก็บ่มีดอกบาดฮะแจ่วทมไปเลยพี่น้องเอ้ย
คือคือมึงผักประทานหรือผัก
เป็นหยังบ่เบิ่ง
แล้วนั่งอยู่บ้าน
อืม
โอ้ยถือตีน
หมูลงโต๊ะ
กินภาพที่อยู่ง่าย
ปลาแดก
เต้งคนมันจะแล้วเลย
กินง่ายเด้พี่น้อง
แม่น
อืม
ถือแก้ว
บ่เลิศหรูเพอร์เฟกต์ดอกพี่น้องเอ้ย
คนกระโตดนะบ่
เฮ็ดเองเลย
อ่า
กินตามแบบ
<laughs>
ก็ธรรมดาแหละนะพี่น้องเอ้ยกินแบบหมู่บ้านเฮาธรรมดานั่นแหละ
เจ้ายังบ่มาซื้ออันยังคนขี้ต นะฮะ
เอา
กินง่ายๆว่าซั่นซะพี่น้องบ่เป็นหาวิธีตีตองอีสังดอกพี่น้องเอ้ย
ชงดินเนี่ยมาชงอันบ่เจ้าใหม่ๆชงหนึ่งไปใส่ปูน
นี่กำลังที่จะเตรียมอาหารพี่น้อง
อืม อ้าไม่ได้แม่จิไปเบิ่งดอก ไปแล้วแม่พอข้ามไปอาบน้ำ
เออบ่ทันได้อันนั้นมาง่ายเนาะอ่ะบ่ทันสุกง่าย
อ่าเนี่ย กินข้าวแล้ว
เข้มแล้วบ่จักมัน
ที่ไปใช้อยู่ป่านน่ะ ไปกินข้าวแห้งว่ะ
ที่เขาใช้อันนั้นบ่ใส่
ยังยังยังมาสุก ตามก้อนก็ได้
อันนี้เขาจะกินหอยสิ
สวัสดีพี่น้อง
ห้อยเขาก็กินหอยด้วยกันไง
เออกินเลย
เดี๋ยวเราจะบ่มีจะได้เตรียม
หากินพร้อมกันบ่หากินพร้อมกันบ่
ตาช่วยมากจะกิน
อืมหาพร้อมกันก็ได้พอดีแหละ
ไม่ใส่ถูกจาน
แก้วผู้ชม วันนี้อัน
เตรียมก่อน
หอยน้อยเดียวน่ะคือเครื่องมันหน่อยเลย
โอ้ยโอ้ยมันหมักไง อืม
เอา
หากันสักก่อน
พอดีอาบน้ำมาพอดีสุก
อืม มาฮอดนี้ก็เลยสิได้ขอปลดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
อืม
ถ้ารับชม
ฮอดนี่ไปก่อนหากินอย่างเปิดต่อ
ต่อช่องเบาใจเด้อพี่น้องเด้อ
เบิดตอนเราแล้วส่งข่อยมัน
ให้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาซับมาสนับสนุนมารับชมนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดใส่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบนเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย สวัสดีพี่น้อง